สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี และเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ จะขอ คุยอะไรสักเล็กน้อยเพราะมีเวลา เนื่องจากว่า พระท่านกิจติดภารกิจรับนิมนต์นะครับก็เลยมีเวลาที่จะ คุยกับ เอฟ ซี บ้างเล็กน้อยนะครับ ผมผมเข้ามาในวงการ YouTube เนี่ยได้ เดือนกว่าๆ จากที่ไม่ได้ไม่เคยรู้เรื่อง YouTube มาเลย อ ที่อยากเข้ามาเพราะว่าก็อยากจะ ศึกษาในยาม ในยาม เฒ่า นะครับในยามเฒ่า ว่าเอ เราจะทำได้ไหมเนี่ยเหมือนกับ ผมเห็นเด็กๆเขาทำแล้ว รู้สึกมันสนุก นะครับรู้สึกมันสนุก แต่ว่าพอพอ เข้ามาแล้ว ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า เด็กๆเขาปราดเปรียวเข้าไปไหนปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัด เพราะ วันนั้นน่ะ ผมไป คุยกับท่านทนายสมเกียรติตอนก่อนที่จะเปิด จะเปิด จะเปิด YouTube เนี่ย ท่านทนายสมเกียรติบอกว่าผมกำลังจะเปิด อ่า YouTube จะเปิดสอน YouTube นะครับ ท่านก็พูดให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็บอกท่านผมสมัครด้วยสิแม่บ้านแม่บ้านแม่กระต้อยนี่ เต็มที่เลยเอาเลย ก็ให้แม่กระต้อย สมัคร ก็เลยสมัครไปกา ของท่านทนายสมเกียรติ กับบายมั่งมีนะครับ ก็ก็ได้ไป อบรมรุ่นหนึ่งที่เมืองสกลนะครับ อบรมรุ่นหนึ่ง รู้สึกว่ามองหน้ากันแล้วนี่ ผมนี่จะอายุมากที่สุดนะครับ อายุเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้ว นะครับ ก็มากที่สุด สิ่งที่ตามมาของคนอายุมากเนี่ย คือ เขาเรียกว่า สมองนะครับเพราะสมองเนี่ย ใช้มานาน ถูกใช้มานาน นะครับ ก็มันก็ต้องมีการเสื่อมเป็นธรรมดา นะครับ เวลาพูดเนี่ย คนอื่นผมไม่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  ไม่พูดถึงนะครับเพราะคนอื่นเขา เขาเขาก็รู้สึกไม่เหมือนผม ผมก็จะติดเอออ่าถามว่าไอ้การติดเอออ่าเนี่ยมันคืออะไร อ่า คุณกระต้อย หรือคุณชวลาเนี่ย ท่านจะนับ เออกี่ครั้งอ้ากี่ครั้ง นะครับท่านก็จะนับ นับ โอ้เยอะครับ ผมถามว่าผมถามคุณชวลาว่ารู้ไหมที่ผมเอออ้าเนี่ยเพราะอะไรเออเออเนี่ยเพราะอะไร ผมบอกว่าอ่า ก็ ถ้าก็บอกไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้สึกว่าคุณติดเออถ้าไม่มีถ้าไม่มีเออเนี่ยไม่ใช่ครับคุณ ตัวจริงเป็นครับคุณตัวปลอมแน่ๆครับคุณหนึ่งเก้าสี่ตัวปลอมแน่ๆนะครับ อ่าผมก็เลยบอกว่าไอ้ที่ติดเอออ้าเนี่ยเพราะเวลาผมจะพูดอะไรไปเนี่ยอยู่ในแผนที่จะพูดเนี่ย ลืมครับ ถึงเวลาลืมพอจะพูดเอ้า ต้องนึกก็เลยเอออะไร เช่น ผมนึกถึงชื่อ วัวตัวหนึ่ง นะครับวัวตัวหนึ่ง ที่ผมได้ได้ ยกให้ ลุงพลป้าแตนไป วัวตัวหนึ่งที่ยกให้ คือ ชื่อมาดี นะครับมาดีเป็นวัวพันธุ์บรามัน ยกให้แล้วป้าแตนกับลุงพลแกก็มีปัญหา ก็ไม่มาเอาสักทีแล้วเราก็จะเลี้ยงไว้ตอนนี้ มาดีเนี่ยจะจะแตกจะแตกเซนแล้วจะแตกเซนจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวแล้ว อ่าก็ ก็เราก็ นึกชื่อ พอพูดจะนึกถึงชื่อมาดีปุ๊บ เราก็ถือว่าเออ ถ้าถ้ามีคนอยู่ข้างๆถ้า แม่แม่กระต้อยเขาอยู่ข้างๆเนี่ยผมก็จะถามว่าเฮ้ยวัวที่เรายกให้มาอ่าให้ยกป้าแตนเนี่ยชื่ออะไรนะ เขาก็จะ บอกเราได้แต่เราเนี่ยยังต้องติดเออเพราะฉะนั้นนี่แหละเวลาเราจะพูดอะไรคนแก่ๆเนี่ย มักจะติดเออเออเพราะบางทีเรามันลืมนะครับ เตรียมอะไรไว้จะว่าจะพูดอะไรก็ลืมนะครับ ก็จะติดอย่างนี้แหละเป็นประจำนะครับ แต่เมื่อเข้ามาทำแล้วก็ผมก็ถือว่า ผมอาจจะได้รับโชคดีคือ ผมจะได้ฝึกสมอง นะครับไอการติดเออติดอ้านี่ก็จะน้อยลงไป นะครับฝึกสมองคือความจำฝึกความจำ ดีขึ้น ในรุ่นผมเนี่ยผมนี่อายุมากที่สุด นะครับในรุ่นหนึ่งเนี่ยผมอายุมากที่สุด แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้ว เด็กๆก็มีน้อยหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุ ผู้ ผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัย ตอนนี้ ทุกคนก็ขมักเขม้นเท่าที่ดูนะครับทุกคนเปิดไลฟ์สด ผมบอกว่า ผมบอกว่าผมยังไม่เปิดละครับ ผมยังไม่เปิด ถามว่าทำไมยังไม่เปิด เพราะผมขี้เกียจไปขายเออขายอ้าให้ ให้บรรดา เอฟ ซี ได้ฟังท่านจะรำคาญนะครับขอเวลาฝึกอีกสักเล็กน้อย วันนั้นผมไป พบท่าน อาอาจารย์สมเกียรติ ไป คุยกันเรื่องงานนะครับ ท่านก็บอกว่า คุณพ่อ Thawin น่ะ ต้องโชว์ตัวหน่อยนะ ถ้าต้องโชว์ตัวให้เหมือน คุณ คุณคุณแม่ชวลานะ เพราะคุณแม่ชวลาในโชว์ตัว เข้าไป แชร์ ส่งคลิปส่งอะไร ผมบอกผมก็ทำอยู่นะ ท่านทนายก็บอกว่าไม่เห็นนี่ไม่เห็นมี ผมไม่รู้จัก ผมก็บอก อ ท่านทนายไม่รู้จักผมละมั้ง แล้วผมให้ให้ดูให้ดูชื่อช่อง ท่านทนายจำไม่ได้ อ๋อชื่อนี้ผม ผ่านตาอยู่ผ่านตาอยู่ อ่า ต่อไปผมจะได้จำได้ผมจะได้จำได้ทนายก็ถามว่ายอดซับเท่าไหร่แล้วล่ะ นะครับ อของอของแม่กระต้อยเนี่ยเขา ยอดซับ พันกว่าทาง YouTube เขาส่งเขาส่งอ่า อ่าข้อความมาหาแล้วว่า ให้ผ่านตรงนี้และให้ทำอะไร เขาก็สั่งตั้งตั้งนานแล้ว แต่สำหรับผมนั้นน่ะยอดมันก็อยู่ที่ไล่เลี่ยไล่เลี่ยนะครับไล่เลี่ยเคยขึ้นถึงพันกว่าแล้วก็ตกลงมา ตกลงมาก็เหลือ อ่าเรื่องยอดตกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้อง YouTube เป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยอย่าไป พอวันนี้ยอดเท่านี้ รุ่งขึ้นอาจจะตกลงไปเหมือนเมื่อวันที่ผมไปอบรมเลยนะ ที่ไปอบรม ครั้งแรกไปอบรม วันนั้นนะผมได้ยอดสี่สิบเจ็ดซับ สี่สิบเจ็ดซับ กลับมาถึงบ้าน มันก็ อาจจะมากกว่าสี่สิบเจ็ดซับถ้าจำไม่ผิด อ่าเอาแค่สี่สิบเจ็ดแล้วกันกลับมาถึงบ้าน มันก็เหลือ สามสิบ วันรุ่งขึ้น เหลือเหลือเหลือ ยี่สิบกว่า วันต่อวันต่อมา มันก็เหลือสิบแปด เราก็ บริหารร่างกายบิดซ้ายบิดขวาเล็กน้อย มันก็ขึ้นลงมาขึ้นมาเหลือขึ้นลงมาถึงสามสิบ สามสิบสอง แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆ จนได้คุยกับ ช่องใหญ่ๆ ท่านก็แนะนำให้ทำอะไร ท่านก็แนะนำ ก็เลยได้ยอดขึ้นมานะครับได้ยอดขึ้นมา และยอดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่คงที่นะมันขึ้นอยู่ถึงถึงพันพันสามพันสาม แล้วก็ตกลงมาเรื่อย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  จนปัจจุบันนี้มันก็จะเหลือแค่ มันก็จะเหลือแค่เอ่อ เอ่อ เก้าเก้าร้อย เจ็ดสิบสอง นะครับ ตกขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังขึ้นตอนนี้กำลังขึ้นขึ้นไปถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วก็ตกลงมาเหลือเก้าร้อยเจ็ดสิบสองเป็นเรื่องปกติธรรมดา ผมผมเจอคุยกับน้องๆเขาบอกว่า น้องๆ หลายคนก็ท้อแท้นะครับท้อแท้ เพราะยอดขึ้นแล้วมันก็ตกยอดขึ้นแล้วมันก็ตกยอดขึ้นแล้วมันก็ตก เออผมก็บอกว่าต้องขยันโดยเฉพาะในรุ่นเนี่ย ผม ผมยอมรับคือคุณ ปอแดงชาแนลปอแดงชนะชาแนล ท่านขยันมากท่านขยัน เอ่อ ผมก็ต้องไปอาศัยท่านเวลาท่านขึ้น ไลฟ์สด ผมก็ไปอาศัยท่าน ไปกดให้อ่า อ่า เอฟอ่าไปกดให้ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง ของคุณปอแดงผมกดให้ทุกคนเลยกดให้ทุกคน อ่าไม่คำนึงถึงว่า ท่าน จะกดตอบกดกด subscribe ให้ผม หรือไม่ ผมกด subscribe ทุกคน บางคนก็ดีครับบางคนก็กดให้ อ่า บางคนก็กดให้ อ่าอย่างเช่นอ่าแอดนกขมิ้น ท่านก็กดให้ผม นะครับท่านก็กดให้ผม อ่าหลายคนก็กดให้ผม ก็ขึ้นมาขึ้นมา อ่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการที่เข้าไป ร่วมกับ ไลฟ์สดของคุณปอแดงเนี่ย อ่า ผมได้กำลังใจโดยเฉพาะจากคุณปอแดงท่านจะ พูดเสมอเสมอ และอีกหลายช่องใหญ่ๆ อ่าหลายช่องใหญ่ๆ อ่า ที่ท่านไลฟ์สดแล้วผมก็เข้าไป เข้าไปทักทาย ท่านก็ให้กำลังใจมา บางทีก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจจนผมลอยลงไปลอยขึ้นไปเลย ลอยขึ้นไปแล้วไม่รู้ว่า กำลังก็คิดอยู่ในใจว่าด้วยด้วยด้วยประสบการณ์ชีวิต ว่าแล้วเราเขาให้กำลังใจเราขนาดนี้ เราจะไหวไหมเนี่ยกลับมานอนซะดีไหมอะไรเงี้ย ก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าด้วยความ ด้วยความ เป็นนักสู้ ของผมมาในอดีตสู้ตลอดไม่มีคำว่าท้อถอย สู้มาตลอด ก็เห็นน้องๆหลายคนโอ้เก่งๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นี่เก่งมากเก่งมาก อ่าวันนั้นผมก็เข้าไปทักทายว่า อ่าบางคนได้ยอดไลค์ขึ้นมา อ่าขึ้นมาในวันเดียวนี่ อ่าสี่ห้าสิบครับ ผมก็บอกว่าอ่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปกด subscribe ตอบด้วย กับผู้ที่มา มากด subscribe ให้ท่าน อ่า แล้วมันจะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ อ่าถ้าท่านไม่ไปกด subscribe ให้เขาเหล่านั้น เดี๋ยว subscribe ท่านก็จะลดลงไปลดลงไปลดลงไป แล้วผลผลที่จะติดตามมาก็คือ ท่านจะหมดกำลังใจไปเอง อ่าสำหรับ คลิปนี้ขอแค่นี้นะครับเกินเวลามาแล้ว เกินเวลามาแล้ว อ่ามีท่านผู้รู้ หลายๆท่านแม้แต่กระทั่ง อาจารย์สมเกียรติจะบอกว่า ทำคลิปสักทำ ทำคลิปสัก แปดนาที ก็พอนะ เพราะช่วงแปดนาทีเนี่ย ผู้ที่เข้าชมเนี่ย กำลังกำลังชมได้พอดีพอดีแต่ถ้าเกินนั้นไป ท่านก็ไม่ชมและท่านไม่มีเวลาพอ นะครับก็วันนี้ก็ขอลงคลิปครับเกินมาสี่เกินมาหกนาทีแล้วสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแต่อย่าลืม ดูแล้วอย่าลืมกด กด แชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องค้ำคูณ หนึ่งเก้าสี่ Thawin ด้วยนะครับสวัสดีครับ